สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับสู่ช่องดลด่านขุนทดพระเครื่องนะครับ วันนี้ผมก็จะมีเหรียญหลวงพ่อทอง สุทธสีโลนะครับ มาแบ่งปันนะครับ อีกเช่นเคยนะครับหลวงพ่อทองก็ถือเป็นหนึ่ง เกจิอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่น่าเก็บน่าสะสมนะครับ ก็จะเป็นรุ่น เหรียญครึ่งองค์นะครับ รุ่นกายเทพนะครับ รุ่นหนึ่งนะครับ หรือรุ่นแรกนะครับแซยิด72 ปีนะครับ เหรียญสร้างพ.ศ. 2563 นะครับ แต่มีการปลุกเสกนะครับ ในวันที่ 5 นะครับ มีนาคม 2564 นะครับ ณ กุฏิหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็จะสร้างด้วยกันนะครับ มีทุกเนื้อทุกรายการนะครับ ก็ แต่ผมจะนำ มาแบ่งปันนะครับ ก็จะมีเนื้อเงินลงยานะครับ กับ เนื้อทองแดงมันปูนะครับ เรามาชมที่เนื้อเงินลงยานะครับ เนื้อเงินลงยาก็จะ จริงๆเหรียญจะมีซีลนะครับกันอากาศนะครับไม่ให้เหรียญอยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์นะครับ แต่ผมได้แกะออกนะครับ เพื่อให้พี่ๆได้ ชมถึงรายละเอียดเหรียญนะครับ เพื่อ ความชัดเจนนะครับ ที่กล่องนะครับเนื้อเงินก็จะเป็นกำมะหยี่สีน้ำเงินนะครับ ก็จะเขียนรุ่น เหรียญรุ่นหนึ่งนะครับกายเทพนะครับเหรียญ6รอบ72 ปีนะครับหลวงพ่อทอง สุทธสีโลนะครับ ออกที่วัดแจ้งนอกอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ คือเหรียญนี้จัดสร้างที่วัดแจ้งนอกนะครับ ผู้ขอจัดสร้างนะครับ เนื้อเงินลงยานะครับ ก็จะสร้างสีละ120 เหรียญนะครับ ก็ ถือว่าเป็น จำนวนที่ ไม่เยอะนะครับจำนวนน้อยนะครับ ผมจะให้ชมที่เหรียญนะครับ จริงๆเหรียญจะมีซีลนะครับ มาให้ทุกเหรียญทุกองค์นะครับแต่ผมได้แกะ ออกจากซีลเพื่อให้พี่ๆนะครับ ได้ ชมถึงรายละเอียดของเหรียญนะครับ เรามาชมที่เหรียญก่อนนะครับ เหรียญก็จะเขียน ชื่อหลวงพ่อทองนะครับ สุทธสีโลนะครับ ก็จะเป็นเหรียญพุทธซ้อน กายเทพนะครับ ก็จะเป็นลงยาสีน้ำเงินนะครับ ก็ออกแบบสวยงามนะครับ มีลายกระหนกนะครับ เป็นเหรียญรูปไข่นะครับ เหรียญปั๊มนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นยันดวงนะครับ เขียนว่ามหา เมตตามหานิยมนะครับ ออกที่วัดแจ้งนอกนะครับ ก็เขียนวัดแจ้งนอกอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา2563 นะครับ ลงยานะครับก็จะสร้าง120เหรียญนะครับ เหรียญนี้ก็จะ ให้ชมนะครับรายละเอียดของเหรียญนะครับดูที่ใบหน้าหลวงพ่อกันครับ เหรียญมีความคมชัดนะครับดูไหลผมหลวงพ่อนะครับมีความคมชัดนะครับดูหน้าตานะครับ ก็จะมีโค้ดนะครับวจนนะครับตกนะครับ โค้ดกลมนะครับวัดแจ้งนอกนะครับหมายเลข34นะครับ ก็จะเป็นเหรียญพุทธซ้อนนะครับก็จะเป็น รูปหลวงพ่อคูณนะครับอยู่อีกนะครับที่หน้าอกนะครับข้างก็เป็นลายกระหนกนะครับ จะมีตอกเลข9ที่ไหล่นะครับเพราะเหรียญตกลงท้ายด้วย4นะครับ แล้วก็จะมีโค้ดคำว่าทองครับเป็นโค้ดวงกลมนะครับ เหรียญที่ ลงท้ายด้วย0ด้วย4ด้วย6นะครับก็จะตอกเลข9นะครับ เพื่อเป็น เลขสิริมงคลนะครับ ให้ตกเลขสิริมงคลนะครับ ลงด้วย9นะครับ ที่ห่วงก็จะเป็นโค้ดตัวนะนะครับ แล้วก็จะเป็นลายนะเป็น ลายกระหนกนะครับ เหรียญสวยงามนะครับมาดูข้างหลังเหรียญนะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆกับ ปั๊มนะครับก็จะเป็นรอยคล้ายๆกับ การกลึงนะครับ ตัวนอนนะครับวงนะที่รอบนะครับตรงซื้อก็เป็นสันคมชัดนะครับเขียนว่าเมตตามหานิยมนะครับเป็นยันดวกนะครับ โดยรวมของเหรียญก็ถือว่าเหรียญที่สวยงามนะครับมีความคมชัดนะครับ วัตถุประสงค์ดีนะครับออกที่วัดแจ้งนอกครับเป็นผู้ก่อสร้างนะครับ เหรียญสร้างน้อยนะครับ120เหรียญเท่านั้นเองนะครับสีละ120เหรียญนะครับ เรามาชมเหรียญที่2นะครับเป็น ลงยาสีเขียวนะครับ ผมจะส่องให้ดูนะครับรายละเอียดเหรียญนะครับ ดูหมายเลขนะครับว่าหมายเลขอะไรนะครับ เหรียญมีความคมชัดสวยงามนะครับ หมายเลข10นะครับเหรียญนี้ เลข0ก็ตกเลขนะครับก็จะมีเลข9ที่สังกติกันครับ เลข9ที่หัวไหล่ครับ ขออภัยนะครับ เพราะเขาจะมีตกด้วยเลข0เลข4เลข6ครับจะมีเลข9ตกเลขกำกับนะครับ ก็จะเขียนรุ่น1นะครับที่นะครับข้างล่างนะครับ จะเป็นลงยาทับไว้นะครับ เหรียญมีความสวยงามนะครับ เป็นเนื้อเงินผิวกระจกนะครับ อีกเหรียญก็จะเป็น เนื้อทองแดงมันปูนะครับ เนื้อทองแดงมันปูก็จะ มีความสวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็ ทองแดงมันปูก็จะสร้างด้วยกันทั้งหมดนะครับ5,000 เหรียญนะครับ มันปูก็จะมีโค้ดที่ห่วงครับ เป็นโค้ดตัวอุนะครับ มีโค้ดกรมวจนนะครับ จับกล้องให้นะครับ โค้ดวจนนะครับ เป็นโค้ดวัดแจ้งนอกนะครับ แล้วก็โค้ดจีนนะครับ แล้วก็มีลานหมายเลขนะครับ ที่หัวไหล่นะครับ เป็นพุทธซ้อนนะครับ เป็นหน้าหลวงพ่อคูณนะครับ เขียนว่ารุ่น1นะครับ เลข9นี่คือ เหรียญตกเลข6ครับ3736ครับ ตกเลข9นะครับ เหรียญก็จะมีปั๊ม คล้ายๆกันนะครับ ก็จะมีรอยกลึงเป็นวงๆนะครับ จะทำให้เหรียญดูง่ายนะครับ ส่วนมากของเก๊จะทำไม่ได้นะครับ เป็นเหรียญปั๊มนะครับ ตัวหนังสือเป็นแท่งสวยงามนะครับ ผมก็จะนำมาแบ่งปันนะครับ เนื้อเงินก็จะแบ่งปันนะครับ1,850 บาทนะครับ ก็จะสร้าง ลงยาสีละ120 เหรียญนะครับ ถือว่าสร้างน้อยมากนะครับ ก็จะมีหมายเลข34นะครับ กับหมายเลข10นะครับ แล้วก็มี เนื้อทองแดงมันปูนะครับ เหรียญละ200 ค่าจัดส่ง50 บาท ก็จะเป็น250 พร้อมส่งนะครับ ก็จะมีตั้งเก็บเงินปลายทางนะครับ และโอนเลยนะครับ แต่พี่ๆได้สะดวกช่องทางไหนนะครับ สุดท้ายนี้ขอฝากติดตามช่อง YouTube ฝากติดตามเพจผมด้วยนะครับ มีรุ่นนั้นใหม่ๆจะเอามาลงให้ชมอีกนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ